ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แจ็คมันคนละเรื่อง
เฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ได้แอปนะ
อ๋อ
차이가 엄청 보인다고.
จริง
어.
เฮ้ย
ก็คือไม่ไม่ไม่ของแจ็คเนี่ยเราเทียบหน้าไม่ได้เพราะแจ็คขี้ใครมันเยอะ ไม่ไม่เอาเอาเอาหามันดิ
ลองถูสบู่แล้วใช้สครับต่อแล้วใช้โล
เออ
โลชั่นต่ออีกคือเนียนนุ่มเลยอะ
แม่งประหลาดมากคือกูดมแขนกามินมาสี่สิบวันพอมาดมแขนแจ็ครู้สึกมันแปลกประหลาดไงไม่รู้
เมื่อกี้กูหยิบไก่ทอด
Me too love Charlie.
เออ อะไรนะ
아,
อะไรนะคะ
I love you.
เยี่ยเออจริงเล่นแยกไม่ออกละเฮ้ยจริงมั้ยเนี่ยจริงมั้ยเนี่ย
진짜인지.
Yes.
อืม
저는 거짓말 안 해요.
ชั้นอะไรนะ
เขาไม่โกหกค่ะไม่โกหก
อ๋อ
가끔 거짓말을 안 해서 상처받을 수도 있어요.
แบบบางทีไม่โกหกจนบางทีพี่แน็กอาจจะเจ็บเจ็บปวดใจได้นะคะ
เออ
제 사주를 보더라도 너무 솔직, 솔직해서 약간 탈이다라는 말도 있고.
เหมือนเคยไปดูดวงนะคะก็หมอดูก็บอกไว้ว่าเขาเป็นคนที่พูดตรงมากๆจนบางทีก็อาจจะแบบสร้างความเดือดร้อนให้ได้เลยนะคะ
อืม
Miss you. จริงๆแพ็กเกจสวยทุกคนสวยนะคะ body lotion สครับ join.
อืม อืม
เพื่อนๆคะกดดูในตะกร้าได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
ใครใครไม่ต้องบอกว่าให้คุยกับแจ็คไอ้แจ็คมันชอบงานแบบเนี้ยมันชอบ
ไม่เราเราต้องไม่แย่ง
มึงชอบปะล่ะมึงบอกเลย
คุณเป็นคนแนะนำผมว่าอย่าแทรกเขาไงผมก็ให้ผมทำตามคุณ
เออ
ก่อนก่อนเข้าไลฟ์คือบีฟทำการบ้านอย่างดี
หมดนะ บีฟผมทำตามเป๊ะหมดแล้วคุณแน็กสั่งอะไรผมทำตามแล้วก็ผมไม่แฉ
จริงๆ พี่แจ็คสุดยอด
ผมไม่แฉแน็กแฟนฉันละ
라 이브를 하기 전 에
เออ
โอเคจบ
찰리가 무슨 말 했는지 자기 기억하고 따라하고 있다고 막 가민님이 얘기하고 있으면 기다 리고
ลองแทรกเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้ว่าพลังพลังเขาเป็น อย่างไร
Sorry, sorry, sorry.
เพื่อนๆคะกดกดดูตะกร้าได้เลยนะคะ
Sorry, Charlie.
ซื้อสครับนะคะ แล้วก็ได้สบู่แบบนี้ไปด้วยนะคะ กดดูที่ตะกร้าได้เลยนะ
응,응,응. กดติดตามเยอะๆนะคะ
แล้วก็อย่าลืมไปเก็บโค้ดส่วนลดจาก TikTok นะคะ
จริงๆจริงๆ good good จริงๆ
ลดเยอะมากๆ
어 진짜 부드러워요. Soft soft.
กามินกามิน
นุ่มมากเลยนะคะเนียนนุ่มมาก
กามินบอกบอกบอกเอ่อด้อมหน่อยว่าผมนิสัยดีไม่แทรก
ๆอ่า 팬들한테 좀 칭찬해달래요. 자기 착하고 가 민님 얘기하 는 동안
ไม่แทรกเลย อย่าด่าผมเพราะผมมีลูกแล้วกามินบอกให้หน่อย
막 <laughs> 끼어 들 지 않다 고 그런 얘 기 톡
근 데 너무 너무 진 짜 그 좀 이렇게, 이렇게 좀 와주셨으면 좋겠고.
เออ
อยากให้พี่แจ็คเข้ามาคุยด้วยเยอะๆนะคะ
그 리고 너무 너 무 착하 시
อืมอืม
เพราะว่าเป็นพี่แน็กนิสัยดีไอยพี่แจ็คพี่แจ็คค่ะ
근데 너무 착 너무 착하 고
รอดแล้วอันนี้คือพูดได้เลยถ้าเขาเขาเปิดอย่างนี้แล้วพูดได้เลย
พี่แจ็คนิสัยดีมากๆค่ะ
근데 이미 진짜 얼굴에 선함이 느껴지 고 그리고 너 무 귀여워요.
ขายเลยเพื่อน
แล้วก็พี่แจ็คเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะแบบหน้าตาก็ดูใจดีมากๆค่ะออร่าออกเลย
โอ้โห
จริงๆ 그 성,
แต่เขาบอกว่าเขาไม่พูดโกหกนะ
성격 도 귀 엽 고
เราเชื่อได้เออ
นิสัยก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
그 진짜 진짜 친절한 게 느껴집니다.
ก็รู้สึกได้เลยว่าพี่แจ็คนิสัยดีใจดีกับเขามากๆค่ะ
ไม่โกหกแค่จริงไม่จริงก็คือเดี๋ยวก็คือก็ดีไม่โกหกจริงก็คือไอ้ที่บอกไอ้ที่วันนั้นให้เตียประชุมนะไอ้ตนโตเตียแม่งบอกให้หนูเดินออกก่อนไหม
ไม่ ไม่แต่วันนี้ผมเตรียมการบ้านมาอย่างดีเพราะว่าจริงต้องเตรียมตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขออนุญาตนะครับ
อืม
จกให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะ
อันนี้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  body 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 lotion
ใช่
อ่า two two body lotion
กามิน
yes
I ขายลาบูบู you ซื้อ I หน่อยได้ไหม ก่อน you บินกลับ
아, 그
อีกแล้วเหรอเหรอ
장 난감 사주신다고.
เออถามว่าลาบูบูคือ
어, 어 จริงจริง
จริงจริงจริง
เดี๋ยว you you money โอนให้
Thank you.
I นะ
근데 돈
아, 아, 오케이, 오케이, 오케 이.
Thank you thank you
오 케이, 오케이, 오케이. 얼마인지 얘기해 주세 요.
บอกบอกมานะคะว่าเท่าไหร่
ได้ได้โอเค thank you thank you
Thank you.
ไม่เอากำไรฮะขายให้ตามต้นต้นทุน
かわいい、かわいい。
บวกดิรออะไรอ่ะ
약간 그 가격은 말 안 하지 안 하고 더
ไม่บวกไม่บวกไม่บวก
ไม่บวกน้อย
ราคาพิเศษสำหรับคนรู้จักกัน
พิเศษคือแพงกว่าคนปกติ
ใช่
런,런.
เออรอ
อ่ะสรุปสี่สิบวันที่ผ่านมาชอบกินอะไรมากที่สุด
그리고 사십 일 동안 제일 좋아하는 음식이 뭔지
ไม่เอาไม่เอาแบบอู้อู้คิดเรื่องไม่ถูกขอเอาอันเดียวที่อร่อยที่สุด
하 나 하 나 골라 약간 골라 골라줬으면 좋겠다고 꼭 좀 말해줬으면 좋겠다고.
타이 푸드
네.
어, 음, 그 뭐지? 아, 그 이름이 생각 안 나요. 그 돼지고기 볶음 spicy
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
네.
ผัดกะเพรา 좋아하는 것 같고 너무 맛있고 그리고 팟씨유
ผัดซีอิ๊ว
เหมือนว่าจะชอบผัดกะเพรากับผัดซีอิ๊วนะคะ
อืมอ่ะอาอาจจะไม่ใช่กะเพรามั้งคะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ도 맛있어 요.
คะน้าหมูกรอบ
어, 어, 어.
คะน้าหมูกรอบก็อร่อยเหมือนกัน
เพราะว่าเพราะว่ากะเพราหมูสับให้ลองแล้วบางบางทีไม่ไม่ได้ชอบนะ
เนี่ย เรา
그 리
ตัวตัวผมรู้
ชอบเมนู
고
เขาอาจจะ
เดียวกัน
그 리고 저는 그 뭐지?
จำสับสน
파, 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 파,
ผัดผักที่แม่ทำปกติ
파, 파? 어제 yesterday 어, mom made 파
อ๋อ
อืม
파. 근데 저
ผัดกะหล่ำปีที่แม่พี่แน็กทำค่ะอร่อยมาก
근 데 진짜 한 국 한국 분들이 좋아할 만한 반찬들이고 어머님께서 그 입맛에 맞춰서 음식을 만들어 주셔서 정말 찰리는 자꾸 엄마가 만든 거 맛없다고 했지만 전 진짜 저 맛없으면 못 먹어요.
ถ้าเกิดไม่อร่อยเขากินไม่ได้เลยนะคะแต่พี่แน็กชอบเอาแต่บอกว่าแม่ทำไม่
บอกว่าแม่ไม่อร่อย
근데 진 짜 맛있어서 계속 먹었고 그리고 저는 그냥 이곳에서 어, 타이 음식이 다행히 맛있어서 음식이 안 맞았으면 다시 말씀드리지만 음식이 안 맞았으면 여기서 오랫동안 못 있는데 음식이 맞고 그리고
อร่อย
เฮ้ยเฮ้ย
저도 매 운 걸 좋아해서 오랫동안 있을 수 있어요.
อาหารอร่อยมากๆนะคะถ้าเกิดว่าอาหารไม่อร่อยเขาอยู่ได้ไม่นานถึงขนาดนี้ใช่นะคะ
อยู่ไทยไม่ได้ก็คือโจทย์หลักที่เขาอยู่ไทยได้อย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอาหารอร่อยนะครับเขาชอบที่อาหารอร่อยเพราะเหมือนเขาจะเรียกว่าถ้าอาหารอร่อยเนี่ยก็ก็กินกินได้อยู่ได้รู้สึก happy นะครับอ่าเดี๋ยวก็มีเวลาสัมภาษณ์อีกเยอะแยะมากมายวันนี้อาจจะต้องแบบอ่าได้ได้ได้เด็กประโยคนึงเลยครับ
ขอถามอีกคำหนึ่งได้ไหมครับ อ่าเขาบินกลับกี่โมง
ไม่บอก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 แต่เดี๋ยวไปแล้วแต่เดี๋ยวต้องไปแล้วแต่ไม่บอก
가 구
เดี๋ยวไปละ
여기 와서 진짜 살 쪘어 요.
อ่ะมึงก็ดึงให้เขาตกเครื่องดิ
เฮ้ย เออดึงให้เขาตกเครื่อง
여기 와서 살쪘어요.
กามิน
มามานี่แล้วอ้วนขึ้นนะคะ
กามินมาที่นี่อ้วนขึ้นเอาไอ
กูเนี่ยอ้วนขึ้น
ไอจะทำให้ you อ่ะรถติดตกเครื่องจะได้อยู่กับแน็กต่อ
ตกเครื่อง traffic
โอเค
아, 여기 더 계속 있으 면
ไอจะเจาะยางรถ you
막 그 냥
รถกู
동안 못 가게 하려고 하셨어요.
อ้าวทำไมต้องขำแห้ง
아.
ไม่รู้เรื่องเลย เออ เอาอย่างเงียบติดใจคอไม่ดีเลยมาต่อต่อ
เอาไปขายต่อเพื่อนๆคะตัวสครับนะ เข้าไปกดดูที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ซื้อสครับแล้วก็ได้สบู่ไปด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แต่อันที่ไม่ใช่อันที่กัดแล้วนะคะ จะได้สบู่สวยๆ packaging เขาสวยมากเลยนะ
คุณได้
ทุก
คะ
เลยว่าจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
คนโปรโมชั่นสครับหนึ่งกระปุกไทยสบู่หนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบบาทสครับสองกระปุกไทยสองกล่องห้าร้อยห้าสิบบาททุกคนซื้อนะคะ
อ่า
เอ่อ
นี่นะคะ แล้วก็ใช้สครับเสร็จนะ ฟังแนะนำนะตัวนี้ อ่ะ เป็น body lotion เนื้อบิงซูนะคะ
บอดี้โลชั่น
ตัวนี้เนื้อเนื้อมันจะเป็นแบบนี้เลย
สามเซตสุดท้าย
คือเนื้อมันซึมไหมมาก
สามสิบกระปุกเหลือสามเซตสุดท้ายนะคะ
สามสิบกระปุกเหลือสามเซตสุดท้ายเพื่อนคะ อ่ะ ซื้ออันเนี้ยสามสิบกระปุก แล้วก็ได้สบู่ไปด้วยสามสิบกล่องพี่แน็ก
ตัวนี้คือสครับนะครับใครที่อยากไปสครับผิวแล้วก็แบบบำรุงผิวให้มันดีขึ้นนะก็ต้องต้องลองตัวนี้เลยเพราะว่าใช้แล้วมันก็คือนุ่มนุ่นขึ้นจริงนุ่มนุ่น
ถูกต้อง อืม นุ่มนุ่มอะไรนะ
นุ่มนื่น นุ่มนื่นคือ
นุ่ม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 
ทุกคนเอ่อโปรโมชั่นสครับห้ากระปุกไทยสบู่ห้ากล่องหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทสครับสิบกระปุกไทยสบู่สิบกล่องสองพันสามร้อยบาททุกคนกดติดตามซื้อนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะซื้อนะคะ
อุดหนุนด้วยนะคะ
โซ
เพื่อนๆกดดูตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเก็บโค้ดส่วนลดจาก TikTok ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะสครับนะคะ ตะกร้าหกนะคะสามสิบกระปุกได้สบู่ไปสามสิบก้อนนะคะ เหลือตกละกระปุก กระปุกตก <laughs>
เอาเอา
กระปุก
เอาเอาเข้าเส้น
ตกกระปุก
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ